ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาคุยถึงเรื่องการปลูกทุเรียนแบบได้ผลดีที่สุด ในการใช้ ปัจจัยการผลิตพืช จะใส่ปุ๋ยอะไรดีจะใส่ เคมีหรืออินทรีย์เคมีหรือ อินทรีย์อย่างเดียว นะครับ สำหรับวันนี้ ความรู้ที่ท่านผู้ชมจะได้ก็คือ มาจากภาพที่ท่านเห็นนะครับ นี่คือการใส่ปุ๋ยเคมี นะครับ สูตร แนะนำ ทั่วไป สังเกตดูว่าต้นทุเรียนก็พอใช้ได้ ใบอาจจะมี เขียว แซมนิดนึง ส่วนใหญ่แล้ว ใบจะ มีสีไม่เขียวเท่าไหร่ออกไปทางเหลืองพื้นที่ชุดดินเป็นดินเหนียว ผ่านน้ำยาก นะครับ เรามาดู อีกตัวอย่างหนึ่ง ที่ใช้ โปรตีนอะมิโน RD251 ใส่ในระบบน้ำ1 ขวดต่อ10 ไร่ ทุก15 วัน นะครับ เรามาดูกัน ว่า ผล เป็นอย่างไรบ้าง ทุเรียนที่ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 เพียงอย่างเดียว แตกใบ อ่อน ทั่วทั้งต้นใบมีสีเขียว กิ่งก้านสมบูรณ์กว่า นะครับ และมาดูพืชอื่นเป็นกล้วยไข่ สังเกตได้ว่า ได้ผลดีมาก จริงๆแล้วการเกษตร ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีได้ไหม ได้ครับ ใช้โปรตีนอะมิโน RD 2551 เพียงอย่างเดียว ต้นทุเรียนและต้นกล้วยไข่ เจริญงอกงามดีมาก ต้นนี้ ก็ใช้โปรตีนอะมิโน RD 251 เพียงอย่างเดียว นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านเห็น แผ่นใบ นะครับ แล้วก็สีความเข้มของสีใบ สีนี้เป็นสีที่ สมบูรณ์ ที่สุดนะครับ จะ ให้ผลผลิต ดีมาก สังเกตดูยอดที่ออกมาใหม่ จะอวบ ลำต้นสะอาด โปรตีนอะมิโน RD251 นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมโปรตีนอะมิโน RD251 ใช้ในทุเรียนได้ผลดีมาก ใช้ร่วม กับ ตัวอื่น ยิ่งดี เป็นเกรดที่ดีขึ้นนะครับตามหลัก แนะนำแต่ ทุเรียนต้นนี้ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 เพียงอย่างเดียว สมบูรณ์ใบเขียว อยู่ในระดับ ดีไม่ต้องการปุ๋ยเคมีปุ๋ยอื่น โปรตีนอะมิโน RD251 มีโปรโมชั่น 6 แถม 4 ขวด ส่งฟรี 0808959244 0808959244 และ ID Line RD251 R เล็ก D เล็ก RD2551 มี ลักษณะที่ สวยงาม น่า ภูมิใจมาก เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่ง การใช้โปรตีนอะมิโน RD2551 ในทุเรียนเล็กได้ผลดีมาก ความเขียว เป็นที่น่าพอใจ และ ไม่ต้องใช้ยากำจัด โรคและแมลง ยาฆ่าเชื้อรา โปรตีนอะมิโน RD251 มีโปรโมชั่น 6 แถม 4 ขวด ส่งฟรี 0808959244 ID Line RD251 R เล็ก D เล็ก ทุเรียนอาจจะมีสีใบที่ไม่เขียว มากนัก เกิดจาก ฝนตก น้ำมากเกินไป แต่กำลังตั้งตัว ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ใส่ในระบบน้ำ ทุก 15 วัน 1 ขวดต่อ 10 ไร่ หรือน้ำประมาณ 10,000 ลิตร โปรตีนอะมิโน RD251 มีโปรโมชั่น 6 ขวดแถม 4 ขวด 0808959244 0808959244 ID Line RD251 R เล็ก D เล็ก สนใจติดต่อด่วน ก่อน ครบจำนวน การปลูกทุเรียนแบบได้ผลใช้โปรตีนอะมิโน RD251 เพียงตัวเดียว ไม่ใช้ปุ๋ย ยา กำจัดโรคแมลง ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ทุก 15 วัน ต้นทุเรียนเขียว สมบูรณ์ สนใจติดต่อ มีโปรโมชั่น 0808959244 0808959244 โทรมา โปรโมชั่น 6 แถม 4 6 ขวดแถม 4 ขวด ฟรีจัดส่ง ID Line R เล็ก D เล็ก 0808959244 ใส่ในระบบน้ำทุก 15 วัน 1 ขวดต่อ 10 ไร่ หรือฉีดพ่นทุก 7 วัน หรือหยอด ต้นละ 3 ซีซีทุก 15 วัน
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร